สวัสดีครับผม อ่า วันนี้นะครับ ว่าง ก็เลยทำคลิปไปเลยนะครับผม ว่างๆก็ ทำคลิปออกมามีหลายท่านนะครับผมที่ถามผมว่า พานเกสรผึ้งมันมีประโยชน์อะไรยังไงนะครับผม แล้วทำไมต้องตัดมานะครับ ก็เลยทำคลิปออกมานะครับผม อาจจะมีหลายคลิปแล้วนะครับที่ผมลงไปนะครับ บางคลิปก็อธิบายละเอียดเลยนะครับผมลองเข้าไปดูได้ในช่องผมนะ พิมพ์ไปว่าเกสรผึ้งก็ได้พรานมังกรเกสรผึ้งแค่นั้นน่ะมันขึ้นแล้วนะครับผม ก็มันมีประโยชน์นะครับผมน้องๆที่ตีมานะนะครับ อย่าไปทิ้งนะฮะ มัน เป็นอาหารเสริมชั้นดีเลยนะครับ ถ้าเราเอาไปขาย ไม่หมด กินเองได้นะครับให้ญาติให้น้องให้พ่อแม่ รับประทานได้เลยครับผม นะครับมีสารอาหารหลายๆชนิดนะครับผม คือนับไม่ถ้วนนะครับผมอธิบายไว้ในคลิปก่อนนู้นแล้วนะฮะ มันเป็นอาหารเสริมเลยจากธรรมชาตินะครับ จากละอองเกสรดอกไม้นาชนิดนี้เนี่ย ดอกหญ้าดอกอะไรต่างๆที่ผมอธิบายไปคลิปเมื่อ สองสาม วันเนี่ยนะ ทั้งนั้นเลยครับผมที่มันติดขามา เอามายัดในรูรวงนะครับผม แต่ละสีแต่ละอย่างนะฮะนั่นคือสีของไปตามของดอกไม้นะครับ แต่บางอย่างสีเทานะฮะสีเทานี่เยอะนะครับผมไม่ใช่มีชนิดเดียวนะฮะที่เป็นสีเทาก็ โอ้สารพัดดอกเหมือนกันนะครับผมแต่คุณค่ามันมีอยู่ในนั้นอยู่แล้วนะฮะ ประโยชน์ของมันนะครับ ลองไป search ดูใน Google ก็ได้นะฮะ คุณประโยชน์เกสรผึ้ง พิมพ์ไปแค่นั้นเอง แล้วก็เราก็มาดูเอานะครับผม มันมีสารพันสำหรับท่านที่แพ้นะครับ อันนี้เอาเอาท่านที่แพ้ก่อนเพราะบางคน กินเข้าไปแล้วมันคันนะฮะ คันตามเนื้อตามตัวตามคออะไรประมาณนี้นะครับ ก็ให้หยุดนะครับผม หรือบางคนขี้ไหล <laughs> นะครับ ท้องร่วงนะฮะ ก็ให้หยุดนะครับผม มันมีอาการหลายอย่างข้างเคียงนะฮะ ถ้าแพ้นะครับ อาจจะมึนมั่งคอคันหรือว่าอย่างที่ผมบอกนั่นแหละนะครับผม ปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับ หรือเราก็ลองกินไปก่อนถ้าจะปวดเมื่อยเนี่ยนะฮะ ถ้ากินเข้าไปแล้วเออมันเบาอะไรเงี้ยโอเคเรากินได้อีกนะครับ แต่บอกก่อนว่าต้องหลังอาหารนะสำหรับคนที่หัดกินใหม่นะครับผม เพราะว่าแล้วก็อย่าไปกินเยอะนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดเรากินเยอะ กินก่อนอาหารเนี่ย ร่างกายมันจะดูดซึมนะครับผมเข้าไปใช้งานได้ง่าย แต่ถ้าถ้าเราแพ้ล่ะนะครับผมอันนี้สำคัญเราต้องลองจาก หลังอาหารนะครับผม ก็ขอบคุณอาจารย์ท่านหนึ่งนะครับอาจารย์หมอที่แนะนำมานะครับผมอีกตรงเนี้ยนะครับ ก็มาบอกต่อน้องๆนะครับเผื่อมีประโยชน์นะครับผม แต่ถ้าไม่ไม่แพ้ไม่อะไรเลยใส่เลยครับผมกินไปเถอะนะครับไม่จำกัดเวลา <laughs> หรือเช้ามาเย็นมาก็ใส่เลยนะครับผมแต่สำหรับผมอาจจะกินบางทีมันกินยากมันเปรี้ยวมันมีขมปีเลยก็มี ผมก็จะเอาน้ำผึ้งของผมใส่ลงไปนะครับ แต่ผมแช่เย็นนะฮะเนี่ย เป็นสดๆอย่างเงี้ยเป็นเกสรสด มันไม่ได้อบแห้งนะครับผมจะน้ำผึ้งใส่แล้วก็ใส่ตู้เย็นนะครับ อยากกินก็เอาช้อนเนี่ยมาตักนะครับ ตักกินนะฮะ แต่ละชั้นมันจะเอามาหยอดในรูรวงนะครับผมมันจะไม่เหมือนผึ้งตามฟาร์มผึ้งเขาจะมีตะแกรงดักนะฮะ ตะแกรงดักเกสรเวลามันจะเข้าไปเนี่ยมันจะหล่นหล่นใส่ถ้วยใส่ ไอ้ที่ภาชนะที่เขาวางรองไว้นะครับผม แต่สำหรับผึ้งหลวงผึ้งใหญ่นะฮะ เราไปดักมันไม่ได้นะครับ คือให้รอให้มันไปยัดเต็มหลอดรูรวงเนี่ย เราไปตีเราเจอเราก็เก็บมานะครับ ซึ่งมันจะมีไข่ผึ้งไข่ขี้ผึ้งนะฮะบางๆอยู่ตรง ข้างๆเกสรที่หุ้มอยู่นะครับผม อ่าอันนั้นพอเวลาเรากินไปเนี่ยมันจะมีขี้ผึ้งบ้างแต่ถามว่ากินได้ไหมปริมาณน้อยๆผมก็กลืนไปเลยนะฮะ กลืนไปกับเกสรไปเลยนะครับ เนี่ยนะครับผมเนื้อมันจะ หยาบๆนิดนึงไม่ถึงกับว่าละเอียดเนียนนะครับผม คือละอองเกสรดอกไม้นะครับ สวยนะครับผมแต่รสชาติแต่ละสีแต่ละอย่างเนี่ยอาจจะ หวานมั่งมันมั่ง เปรี้ยวบ้างหรือบางชนิดขมนะครับหรือหวานปนมันอะไรอย่างเงี้ยนะครับโดยรวมแล้วก็กินด้วยกันนั่นแหละครับผม หลายๆสีนะฮะ ก็อร่อยนะครับผม <laughs> ไม่ไม่ใช่ว่าไม่อร่อยนะฮะแต่บางคนกินยากนะครับ อย่างมนุษย์ป้าบ้านผมเนี่ยไม่กินเลยนะครับผม แกกินไม่ได้ก็บอกจะอ้วก <laughs> ก็ไม่รู้ไปเห็นอะไรก็เลยไม่ได้กินนะครับเขาไม่ไม่กินเลยนะผมหาผึ้งมาเนี่ยน้ำผึ้งเนี่ยแกไม่ค่อยกินนะครับ ส่วนผมนะซัดทั้งอยู่ในป่านะครับผมคาลังเลยก็กินนะฮะ ก็คลิปนี้นะครับผมอธิบายอาจจะไม่ละเอียดเท่าไหร่ก็ลองไป search ดูอย่างที่ผมบอกนะครับใน Google นะครับผมรายละเอียดมันอยู่ในนั้นหมด อาการข้างเคียงอาการแพ้ คุณประโยชน์มีอะไรบ้างนะครับผม ในเกสรผึ้งนะครับ ราคาสูงด้วยนะครับผมลองไป ถามดูตาม ที่เขาอบแห้งมาขายนะฮะแต่ที่ผมเอามากันนี่คือมันสดนะครับ เราก็เอามากินกันสดๆนะครับผม อันนี้ผมจะใส่โหลนะฮะใส่โหลเอาไว้แล้วก็น้ำผึ้งผมใส่ไว้ใส่ตู้เย็นเวลากินผมก็เอาออกมานะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่ติดตามชมคลิปผมตลอดนะครับ ก็อย่าลืมกด ซับสไครบ์ กันด้วยนะครับ ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับผม สวัสดีครับ